สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงค่ำๆนะคะ ของวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นนะคะแม่ค้าก็ มีมีดเหน็บเล็กนะคะ มีมีดเหน็บเล็กไซส์เล็กค่ะ มาให้พี่ๆได้ชมกันทั้งหมด 13 เล่มค่ะ วันนี้นะคะ ก็เป็นชุดของเหล็กตลับลูกปืนนะคะ หรือว่าแบริ่งเนาะมีทั้งของเยอรมันแล้วก็ของ Japan นะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มที่เล็กสุดไปแล้วกันนะคะ เล่มเล็กไปหาเล่มใหญ่เดี๋ยวพี่ๆชมแล้วกันว่ามีเล่มไหนบ้างนะคะ ที่ถูกอกถูกใจนะ เล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มที่เล็กสุดสั้นสุดนะคะ เล่มที่หนึ่งค่ะ มันออกมืดๆไหมคะออกมืดๆไหมอะ กว้าง 1.5 ค่ะ ยาว 8.2 สัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 300 กรัมนะคะ ด้ามจับก็ไม้ประดู่ค่ะ ไม้ประดู่กลมแบบนี้เนาะ แล้วก็คอเหล็กนะคะ เล่มนี้จะเป็นเล่มที่เล็กสุดค่ะ เป็นแบริ่ง Japan นะคะ เดี๋ยวมาดูความคมกันก่อนค่ะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆท่านไหนพี่ๆบางท่านถามหาเล่มเล็ก ๆ นะคะ เล่มสัก7-8 นิ้วค่ะ เพราะว่าปกติแม่ค้าจะทำเล่มยาวเล่มใหญ่เนาะมีชุดนี้นะคะ ที่เป็นเล่มเล็กเล่มสั้นนะคะ คมกริบแบบนี้เลยค่ะ เล่มนี้น่ารักมากเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเล่มที่สอง เล่มที่สองกว้าง 1.5 ยาว 8.7 สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมค่ะ น้ำหนัก 300 กรัมนะคะ ด้ามจับก็เท่ากันค่ะ 6 นิ้วคอเหล็กนะคะ แบริ่ง Japan ค่ะ 1 2 3ไหมคะ ให้ราคา 650 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ เป็นเล่มที่เล็กสุดนะคะ 650 บาทนะคะ เล่ม 1 2 3 ค่ะ ต่อไปเล่มที่ 3 เล่มนี้ ทรงเหน็บเล็กเนาะ หลังก็จะโค้งๆนิดนึงนะคะ แบบนี้ค่ะ กว้าง 1.6 ยาว 8.5 สัน 5 มิลน้ำหนัก 300 กรัมค่ะ 1 2 3 นะคะ 650 บาท พร้อมฝักพร้อมส่งนะคะแบริ่ง Japan ค่ะ คมกริบทุกเล่มค่ะ นะคะ ก็จะมาค่อนข้างค่ำนิดนึงนะ เพราะว่า วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนร้อนมากนะคะทำคลิปช่วงกลางวันไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่า โทรศัพท์มันร้อนเกิน <laughs> ทำคลิปไม่ได้เขาบอกว่าโทรศัพท์ร้อนเกินทำคลิปไม่ได้นะคะ ก็ต้องรอช่วงค่ำๆเย็นๆนิดนึงเนาะ เล่มเท่าไหร่ละ1 2 3ไปแล้วนะคะเราไปเล่มที่สี่ค่ะ เล่มที่สี่เล่มนี้นะคะ กว้างเล่มนี้หลังกุ่งนิดนึงเนาะหลังกุ่ง กว้าง 1.6 ยาว 9.3 นะคะ สัน 5 มิลค่ะ น้ำหนัก 300 กรัมนะคะ เล่มนี้ก็จะยาวขึ้นมาอีกเนาะ เล่มนี้เล่มที่สี่ ด้ามจับเท่ากันนะคะ 6 นิ้วคอเหล็กค่ะ เข้ากาวด้วย epoxy AB นะคะกาว epoxy AB เนี่ยเขาจะมีความแข็ง แข็งแล้วก็ไม่หลุดง่ายนะคะ แข็งกว่าคลั่งอีกนะคะสำหรับกาว epoxy เนาะ บางท่านถามว่าเข้ากาวเข้าด้ามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เข้าด้วย epoxy นะคะ เล่มที่4เล่มนี้ค่ะ ต่อไปเล่มที่5เล่มที่5เป็นทรงมีดลาบนะคะเล่มที่5ที่6เนี่ยเขาจะเป็นแบริ่งเยอรมันนะคะกว้าง 1.4 ยาว 9.5 สัน 5 มิลค่ะน้ำหนัก300กรัมค่ะเป็นทรงมีดลาบแบบนี้เนาะ เล่มนี้นะคะชุดก่อนแม่ค้าให้ราคา750บาทนะคะชุดนี้แม่ค้าให้ราคา700บาทนะคะเพราะว่าแบริ่งเยอรมันเขาเหลือ2เล่มเนาะแม่ค้าก็เอามารวมกันกับของเจแปนนะคะ เล่มนี้ค่ะ700บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่6ค่ะ เล่มที่6เขาจะเป็น ทรงปลายแหลมนะคะใบขัดขาวแบบนี้นะคะกว้าง 1.4 ยาว 10.2 สัน 5 มีน้ำหนัก300กรัมค่ะเล่มนี้เป็นใบขัดขาวนะคะเป็นของเยอรมันค่ะเล่มนี้ด้ามจับก็6นิ้วนะคะ ด้ามจับเล่มนี้น่าจะ7นิ้วนะคะเล่มกลมค่ะ ดูความคมของเขาค่ะคมมากคมหวานนะคะเล่มนี้ ขัดขาวมีเล่มเดียวนะคะเล่มชุดก่อนไหมคะให้750นะคะ ชุดนี้แม่ค้าให้700บาทค่ะเพราะว่าเขาเหลือแค่2เล่มนะคะของเยอรมันค่ะ ไปเล่มที่7ค่ะ เล่มที่7นะคะเป็นของ เจแปนเนาะ เล่มนี้นะคะหลังโก่งนิดๆค่ะ กว้าง2นิ้วยาว 9.5 สัน 5 มีน้ำหนัก400กรัมนะคะ แบริ่งนะคะส่วนมากเนี่ย ผิวของเขาด้านหนึ่งนะคะเขาจะมีรอยนะคะเป็นรอยเส้นเล็กๆนะคะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นรอยเส้นเล็กๆเป็นรอยขีดรอยข่วนนะคะเป็นรอยเส้นของตลับลูกปืนนะคะ เขาจะมีเป็นบางเล่มนะคะไม่ได้มีทุกเล่มค่ะแต่ว่าไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานอะไรนะคะเพราะว่าปกติแบริ่งเขาจะมีเส้นแบบนี้นะคะเหล็กอย่างอื่นไม่มีค่ะมีแต่ของแบริ่งเนาะที่เป็นเส้นเป็นขีดเป็นเขาเรียกอะไร <laughs> เป็นขีดเล็กๆแบบนี้เนาะ เป็นร่องแบบนี้ค่ะมันเป็นของเฉพาะตลับลูกปืนนะคะถึงจะมีร่องแบบนี้นะคะ พี่ถามว่าเป็นรอยแตกรอยร้าวไหมไม่ใช่นะคะเป็นรอยพับของเหล็กค่ะ ไม่ได้มีปัญหาต่อการใช้งานอะไรนะคะ แม่ค้าให้ราคาเล่มที่4นะคะ4 5 6 7 8 9 10แม่ค้าให้ราคา700บาทนะคะ ต่อไปเล่มที่8เล่มนี้ค่ะกว้าง 1.7 ยาว 9.7 สัน 5 มิลน้ำหนัก400กรัมนะคะ ด้ามจับก็เท่ากันค่ะ6นิ้วคอเหล็กออกมืดๆไหมคะเนี่ยเริ่มค่ำแล้วเนาะ พายุจะมาละพายุมาแต่ก็ไม่เคยมาถึงแพร่สักที เล่มนี้นะคะเล่มที่8ค่ะต่อไปเล่มที่9เล่มที่9กว้าง2นิ้วยาว 9.7 สัน 7 มิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่นะเนี่ยสัน 7 มิล น้ำหนัก400กรัมค่ะเล่มที่9เนาะเล่มนี้สวยนะเนี่ยเล่มนี้สันใหญ่ค่ะสัน 7 มิลนะคะ คมกริบทุกเล่มค่ะร้านแม่ค้ามีฝัก PVC ให้ทุกเล่มนะคะแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปเล่มที่10เล่มที่10จะออกเป็นทรงมีดลาบนิดนึงนะคะ หลังเขาจะตรงๆค่ะ หลังตรงแบบนี้เนาะเป็นทรงมีดลาบเล่มที่10ค่ะ กว้าง 1.7 ยาว 10.5 สัน 6 มีน้ำหนัก 400 กรัมนะคะ เล่ม4ถึงเล่ม10เล่ม4ถึงเล่ม10ไหมคะให้700 บาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะ คมกริบทุกเล่มเล่มนี้เป็นทรงออกมีดลาบค่ะ ต่อไปเล่มที่11จะใหญ่มานิดนึงเนาะเล่มที่11กว้าง 2.2 ยาว 10.5 สัน 6 มีน้ำหนัก 400 กรัมนะคะ เล่มนี้ หลังโก่งๆนิดนึงค่ะใบใหญ่ เล่มนี้เขาก็จะมีร่องนะคะมีร่องมีขีดแบบนี้เนาะ มีร่องเส้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เล่ม10นะคะ คมกริบค่ะ ต่อไปเล่มที่12เล่มนี้ค่ะหลังโก่งนิดๆเนาะกว้าง2นิ้วยาว 10.6 สัน 6 มิลค่ะน้ำหนัก450กรัมนะคะเล่มนี้450กรัมค่ะ เล่มนี้นะคะเล่มที่12ค่ะกว้าง2นิ้วยาว 10.6 สัน 6 มิลน้ำหนัก450กรัมเล่มนี้ค่ะ เล่ม11 12นะคะ750บาทค่ะ เขาจะมีร่องด้านเดียวเนาะ เป็นร่องเป็นขีดเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับเหล็กตลับลูกปืนนะคะมีร่องมีขีดนะคะ เล่ม11 12 750 บาทค่ะต่อไปเล่มที่13เล่มสุดท้ายเขาจะเป็นเล่มที่ ยาวสุดเนาะเล่มนี้เนาะ เป็นทรงออกมีดลาบนะคะกว้าง2นิ้วยาว 11.3 สัน 7 มิลค่ะน้ำหนัก500กรัมเล่มนี้ไหมคะให้ราคา800 บาทนะคะสำหรับ แบริ่งเจแปนค่ะ เล่มสุดท้ายเล่มที่13เล่มนี้นะคะ800 บาทค่ะน้ำหนัก500กรัมนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจชุดแบริ่งนะคะวันนี้ค่ะมีทั้งหมด13เล่ม ก็ติดต่อหรือทักมาค่ะที่เบอร์ 062-950-7582 เบอร์นี้แอดไลน์เพื่อนๆได้ขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้นะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ